ตำพริกให้ละเอียดค่ะ โขลกหรือตำพริกให้ละเอียดแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ 後で見てましょう。คั่วไก่กับพริกให้หอมค่ะ จะต่อไปพังอาตำเมมา คั่วจนหอมค่ะ นี่ใส่ทงกราชิ อีอีคาวารินัตตะกะละอายุโมโตะอิเรมา ใส่ผงชูรสเข้าไปค่ะ พอมันหอมแล้ว นิดหนึ่งเราก็ใส่ผงชูรสไปค่ะ เอ่อこれピンク醤です。ピンク醤入れます。ใส่เกลือชมพูไปค่ะ แล้วใส่อันนี้เข้าไป นี่ค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวเข้าไปค่ะ นิดเดียวพอค่ะ ให้มันหอมๆนิดนึง อืม ผัดให้หอมๆก่อนนะคะ いい香りになったら、これ、さっきの唐辛子味噌。เมื่อกี้ค่ะ ที่เราตำกันค่ะ ล้างใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาจะไปตั้งสโต๊ปนะคะ ちょっとストーブところに置いてます。เราก็เอามาตั้งสโต๊ปไว้นะคะちょっとストーブにあの置いてます。節約です。あと完成になったから見てましょう。ต่อไปเราก็มาผัดอีกค่ะあと違うเมนูにします。これはタケノコ豚肉炒めます。これタケノコです。自分のうち取った冷凍を置いてちゃったから。最初はあの唐辛子、ニンニク、豚肉で炒めます。มาผัดต่อค่ะมาผัดต่อ ผัดไอ ผัดหน่อไม้ใส่หมูค่ะ ผัดหมูใส่หน่อไม้ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ไม่มี ไม่มีไอ้นั่นนะคะ ไม่มีวุ้นเส้นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ後で見てみましょう。นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้เข้าไปนะคะ หน่อไม้ค่ะ โอ้ หน่อไม้ผัดหน่อไม้ เออ ごめんนะคะ โอ้โห いい香りです。
ต้องรีบคนแล้วนะคะ 材料はこれ入れますเนี่ยใส่เข้าไปค่ะ อันนี้ใส่อร่อยนะคะ ใส่เยอะอร่อยค่ะ ต่อไปก็อายิโนโมโตะใส่เข้าไปใส่ใส่เยอะ ใส่น้อยใส่น้อยใส่หลายใส่หลายอุ้ยอุ้ยตกตก เก็บใส่ไม่เป็นไร ต่อไปก็เกลือค่ะ เกลือใส่ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าอาจจะใส่ซอสอะไรเยอะค่ะちょっとピクルス少し入れます。あとこれ入れます。それ一番うまいです。ใส่น้ำมันหอยเข้าไปค่ะอืมโอ้เนี่ยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วรอสุกค่ะそれであの豚肉あのちゃんとあの生しないは食べられます。ちょっと少し水入れます。溶けるから。オッケー。後で見てましょう。เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอผัดก่อนนะคะ ไม่สะดวกค่ะมือเดียวค่ะ เราใส่อันนี้เข้าไปอ่ะ ไอ้ตะไคร้กับไอ้ต้น ต้น ต้นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ รักเกลียวหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ค่ะ คล้ายๆรักเกลียวค่ะ คล้ายๆไอ้ต้นหอมชนิดหนึ่งค่ะ ไม่รู้ว่าคืออะไรค่ะ ใกล้สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายมาเราก็ใส่ไอ้ใบมะกรูดก็เสร็จแล้วค่ะ อ่อมไปอีกนิดนึงค่ะ後で見てましょう。もうちょっとです。
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวพร้อมใส่จานเสิร์ฟค่ะ ผัดหน่อไม้ใส่หมูค่ะ อืมต่อなんだっけ、タケノコ豚肉炒めます。完成です。食べましょう。皆様一緒に食べましょう。夕飯です。มากินด้วยกันค่ะ อาหารเย็นค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำเริ่มงวดแล้วค่ะ น้ำเริ่มงวดแล้ว หอมมาก หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวใส่ใบมะกรูดเข้าไป อร่อยแน่ๆเลย เดี๋ยวไปเอาใบมะกรูดมาใส่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปนะคะ นี่ นี่ค่ะ ใบมะกรูด พ่อนานตัน お父さんがあのこ、これハーブの木あの私にあげた私日本持ってきます。 <laughs> ちょっと怖いかった。 <laughs> พ่อเอาไอ้ต้นมะกรูดให้มาด้วยค่ะ เขาเจ้าเลยแอบเอามา ลุ้นลุ้นมากเลยค่ะ ว่าเขาจะเอาทิ้งไหม เขาถามว่าในนั้นมีอะไร ข้าพเจ้าก็บอกว่า ไอมีไอพริกหรือว่าอะไรที่โรยกับกินกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหมดเลย เขาก็อ๋อเหรออย่างเงี้ยเฮ้ยมีอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเป็นไรเปล่าอย่างเงี้ยข้าพเจ้าก็ถามเขาอะไรเหรอ เมื่อกี้ไอกับข้าวบนเครื่องบินเราไม่ได้กินแล้วเลยเอามา เขาบอกไม่เป็นไรเขาก็หัวเราะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวลองชิมดูค่ะちょっと見てみよう。美味しいかな。うん。すっごい美味しい。すごい美味しいです。一緒に食べましょう、皆様。鶏肉、あの、เชียงใหม่よりです。เดี๋ยวมากินกันนะคะอ่อมไก่เจ้า เดี๋ยวใส่ข้าวคั่วไปอีกนิดนึงค่ะ เพื่อความหอม ใส่ข้าวคั่วไปค่ะ เทอย่างนี้เลย ใส่ข้าวคั่วไปนิดหนึ่งให้มันหอม นี่ค่ะ หอมรับรองว่าหอมแน่นอนค่ะ ちょっとあのご飯あのなんだっけご飯細かいご飯あの炒めるやつ温めこれ入れるいい代わりになります。ふう。それで食べましょう。完成です。それはあの <clears throat> あのなんだっけ <laughs> タケノコ豚肉を炒めます。それはあの鶏肉あのタイよりカレーです。เสร็จแล้วค่ะ ผัดหน่อไม้ใส่หมู แล้วก็อ่อมไก่ค่ะ อ่อมไก่นะคะ ขอบอกว่าอร่อยค่ะ บอกอร่อยเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยทั้งสามโลกเลยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ อันนี้ให้เมนูทำให้คุณชายนะคะ เมนูทำให้คุณชายค่ะ คุณชายชอบทั้งสองอย่างเลยค่ะこれあのしんちゃんにあの開けます。夕飯、しんちゃんの夕飯です。しんちゃんの夕飯です。両方ににメニューです。今日は。เชียงใหม่より、เชียงใหม่より、เชียงใหม่より、北の方のより。バイバイ、皆様ありがとうございます。あの、いつも見てるありがとうございます。ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามชมช่อง Nongjung あのกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ Nongjung ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย。